เป็นสิ่งที่ดีมากที่ กระทรวงได้จัดให้มีการ ประชุมพบปะสัมมนา ในระหว่างผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ เป็นผู้แทนแห่ง ของประเทศดังที่ได้พูดไปแล้ว ซึ่งให้โอกาสที่ท่านทั้งหลายจะได้ แลกเปลี่ยนความคิดเห็น รายงานข้อมูลสถานการณ์ ตลอดจน ข้อสังเกตของแต่ละคน ให้เพื่อนร่วมงานหรือคอลลีกของท่าน ได้ฟัง ตลอดจน ก็น่าจะได้ข้อยุติ หรือข้อตกลงใจ หรือข้อสรุปในหลายๆอย่างที่ นำมาพูดกันเพื่อน้อมนำไป ปฏิบัติหน้าที่ เป็นผู้แทน ของประเทศชาติได้ ดีขึ้นและทันท่วงทีตลอดจนรักษาผลประโยชน์ของ ประเทศชาติของเราไว้ ก็ขอให้ท่านทั้งหลาย ได้กลับไปปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสบายใจมีความ โชคดีมีความ แจ่มใสในสติปัญญาและความคิดต่างๆก็ขอขอบใจ